สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ผมในรายการแคทไอเดียวันนี้ผมจะมาเล่นเกม minecraft อีกเช่นเคยนะครับ ต่อกันเลย ปิดปิดผิดนะครับโอเคครับชีวิตนี้ เราก็ได้ตกแต่งบ้าน และไปหาของมานิดหน่อยครับ ผมไปเจอ เดี๋ยวผมอธิบาย
ได้เหล็กมา
เรียกอะไรต่อไปดิว่าผมจะเล่าตอนที่ผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับคือตอนนั้นอ่ะ ผมยังไม่ได้ถ่ายครับไปเคยแบบมันหยุดถ่ายไปเองครับจากนั้นผมได้เดินเล่นเดิน เออแหลกแหลกแหลกตอนนั้นผมได้เดินเล่นเดินเล่นไปเรื่อยครับแล้วจากนั้นครับ ผมก็เจอซอมบี้เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมเดินไปตรงนี้ครับ ผมเดินไปเรื่อยตึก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 เนี่ยครับผมก็จะทำตรงนี้ครับผมไปทางซ้ายทางซ้ายแบบ มันลึกมากทางขวาก็นิดหน่อยครับ ผมก็ยังสำรวจไม่หมดนะครับ ผมผมไม่รู้ว่าจะสำรวจต่อไหมต้องถามเพื่อนดูสำรวจต่อไหม
แล้วแต่
เราไปสำรวจกัน
ชึบได้ทองมาสามอัน เก็บไว้ในกล่องนะ
เย่ ใช่ ก่อนลงถ้ำเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เนื้ออาหารท็อตไฟ
เอ้ยอะไรนะ
อาหารด้วย
ทอสอาหาร แกะไม่ต้องเอาก็ได้ เหล็กไปไหม เอานี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอก เอาไม้ไปด้วยนะ ไม้ไปสักสี่อัน ไปห้าไอ้สิบอัน
โอ้ยคาเองเหอะ
หลุดออกจากเกมไม่หลุดเว้ย
เอาดาบไหม ที่ไม่พอ
สองตัวน้อยนี่อยู่นี้เหรอ
ดาบ
ที่ไม่พอ
ดาบสำสำรองก็ได้ดาบอะ
แม่ยายเสาไม่เอารถเข้าบ้านไงล่ะ
ที่ขุดสำรองเอาไว้
กินข้าว
ไม่ใช่รถจักรยานโน่นนะ
อันคอย
เราจะบ้าเข้าบ้านเหรอ
บอก
เอาไว้นั่นเหรอ
อือฮึ
อย่างมันหัว
ก็เตรียมเลยครับ
กินข้าวกับหยังกินกับไผ่
เนื้อนี่ เนื้อดิบกูก็แดกเว้ย
กินกับไผ่อะ
เป็นยังไง
น้ำตกซื้อเขา
ธนูเก็บก่อนก็ได้
นี่เปิดได้ยังไงยุงมันเข้า
ซื้อน้ำตกไอ้เย็น
ก็นั่นแหละซื้อเขาเหรอรอบางอันนี้หนีจากพ่อเขาไปทำงานมันแอลพอเขาไปซื้อของ
มีฐานอยู่ห้าอัน
ไป
แพ้แทนนี่
ในกล่องมีอีกเพียบเลย
เอาธนูไปทำไมเนี่ย
เวลาพอเขาไปทำงานมันให้แล้วให้เขาพาไปร้านซื้อของไงเขาก็
เนื้อมันมีลูกธนูก็เลยเก็บไว้ก่อน
เบ็ดไม่ต้องการ
บ่พอเงินไงเขาเลยรอให้หนีมาเนี่ย
กินแล้วบ่เจ้ากินแล้วบ่
เอาไม้ไหม
ยังยังยังอีขนมหวานว่าแม่เขาว่ามาเอาเขาว่าอยากกินข้าวแล้วเขากินว่าแซ่บ
ไป
ไม่ใหญ่
อยู่ไหนเนี่ย
มันแอลมันให้คอยทำเป็นป้อนนี่เฮ็ดนี่กิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊กคอย
มันอยู่ข้างๆเนี่ย เตรียมอะไรไปยัง
เอาดาบเหล็กมาแล้ว
กินว่าถนัด
นอนมันหยังเรียบร้อย
โอเคนะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะ ไม้พร้อมไปยัง
อาหารน่ะ
บักใช้บักใช้ว่าบักสมกันสองพันกว่า
อาหารข้ามีอยู่แล้ว
อาหารข้ายังไม่มี อะไรเนี่ยสีฟ้าฟ้า
เฮ้ย
เราปวดหัวเนี่ยเขาเอาเงินสดซื้อเนาะ
เรามีเตียงแล้ว
คาไปคาด้วย
คนอยากถูก
ได้เตียงแล้วเว้ยไป เดี๋ยวไปครับเตียงก่อนแล้วกัน
แม่เสามือนี้จะยิบผ่าได้เงินเยอะบ่
ไม่ค่อยสบาย
เออเนื้อไม่มี
จะยิบผ่าได้เงินเยอะบ่
ไป
เจ้า
เย้ จะได้เตียงแล้วเว้ย
เจ้ายิบผ่ามือนี้ได้เงินเยอะบ่
อันเดียว
หืม
บ่ได้จักบาท
ได้เตียงอันเดียว
หลายอัน
เกียนไหนดูดิ
จะโกงเนี่ย
มื้อนี้เขาบ่ได้เงินแสน
เฮ้ย อย่าเกียนดิ
เส้นเขาเนี่ย
ไอ้ยังมาขี้เกียจหา
บ่ได้เงินแต่แถมยังมาถือเลข
กูจะผมขอขี้โกงนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจหาอย่างแรง
เออ
อย่างแรงเลยนะครับ
เอา
ปวดหัวเลยว่ะ
ล่าซอมบี้
พลาดไปคนเดียวเถอะ
อุ้ยซอมบี้ใส่ชุดทอง
ข่อยจังตรงที่นี่แม่ไม่ใหญ่
เอ้ามันกองไม่ได้นี่หว่ากองพวกอันนี้ไม่ได้
ข่อยจังตรงที่
จะได้มีอันนี้อันเดียวไปเลย
มื้ออื่นเช้า ลูกหลานข่อยตัว
นอนในถ้ำนะ
อุ้ย
ใหญ่ๆแม่ สิไปแข่งกีฬาอ่างทอง
เฮ้ย skeleton เฮ้ย
มันหนักเลยบัด
ออกมานอกบ้านด่วน
ทำไม
แม่ก็เก็บสิโทรไปก็บ่ได้รับอยู่เนี่ยว่า
ดู
ไหนนะ
ไม่ได้ตังค์ยาย
เอ้ยไปไปไปข้างหลังมันดิ
หามาแล้วคน
เองอยู่ไหน
อยู่โอ้ย
ปวดหัวเลยข่อยสงสารหลานมันเป็นนุ่ม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฆ่ามันดิ
เนาะไอ้มันไปยี่กิ๊กแก๊กแก๊กมันสิอยู่บ่ล่ะไอ้นี่
เอ้ย ฆ่ามัน
บ่ต้องมีงู
ยาตุ่ม
มื้อนี้เขาบ่ได้เลยมื้อนี้
ข่อยไปขออันน้ำบัก
ได้ลูกธนูมา
เกียน
อันใช้ซื้อเลขเหมือนซันเหลียไว้ถ้าค่าน้ำมันรถมื้อเช้ามันไปศูนย์มาสั่น
สอง ธนูของข้าข้าจะใช้แล้ว
เอาเลยแล้วแต่พกไปในถ้ำด้วยก็ดี
มันไล่ข่อยไปหาไม่เราก็ว่าให้ไปหยังข่อยว่าสิข่อยก็ไปเอาแล้วข่อยว่า
ก็พกไงไปไปไปลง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  ถ้ำเดิมมาแหละ
ไหนอยู่ไหน ตามไม่ทัน
ถ้ำเดิมนะ
มันเกลียดแล้วข่อยไปนั่ง
บอกชื่อแป๊บ
โช
คุยกับแม่เรา
เอ็นโช
เฮ้ยคาคาบิก
นะ
มันก็เลยบ่อยาก
กี้แป๊บ
มันต้องฆ่าหรอกเฮ้ยเอ้ย skeleton skeleton
ให้ไปธรรมดา เขามันบ่ยากนะ
เอาธนูมาธนูธนูธนู
แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่เราบ่เว้ากันมาสองปีแล้วเนาะ
เย่
โอ้ยบ่ถูกกัน
มีในเนื้อด้วย
นั่นแหละมันถือกันมันได้เห็นข่อยถือกันมันนี่มันเลยเกลียดข่อยว่ายายมันเลยว่าข่อยมัน
ไปยัง เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ชาวบ้าน ซอมบี้ชาวบ้าน
เจนค่าไหม
เลยว่า มันบอกข่อยมันจัดมาแชทเลย
ไม่ต้องตายแล้ว ไปยังอ่ะ
แป๊บรอด้วยโอ้โหเร็วเหลือเกิน
ทำไมแม่ไปนั่งคุยกันเลยเจ้าเจ้า
เจอกันถ้ำเดิมไปแล้ว
เราไม่อยากว่าไว้ที่ยายข่อยเลยอยากอาย
มื้อเช้านี่เจ้าฮู้ว่ามื้อเช้าอ่ะ
เจอกันถ้ำเดิมนะ
เอ้ยพี่
มื้อเช้าเขาก็
วัด
หลานเขาบ่มีเงินหรอกบอกว่าเขาก็บ่มาเอามื้อนี้เขาก็มาเอามื้อนี้อายุมาอันนั้นเขาได้บอก
ใครเห็นชื่อเองอยู่ แต่ข้าไม่รู้ทำไหนวะ
เอาไปไหนอะเลยไปแล้ว
อายุมาให้แกงเจงได้ขอบอกใจเดี๋ยวนี้บอกคิดเงินหกสิบบาทเลย
อยู่ไหนอะออกมารับหน่อยดิ
โอ้ยต้องขยุงตลอดเวลาเลยเพื่อนผมนี่
มื้อเช้ามื้อเช้าหลาน
อ้ว
พอดีปู่เขาแปลเกงให้ไหมลูกเขาไม่ติดกระเป๋าอยู่ให้ไป
ออกมารับหน่อย
โตกลับไปบ้านทำไม
หลาน
อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มัดเนื้อมัดตัวเนี่ยมันมีเหลืออยู่ไว้ถ้าไปทำโรงเรียนมื้อเช้าโค้ง
อุ๊ยอุ๊ย อะไรอะไร
สั่งเตือนเอ้ยซอมบี้ข้างล่าง
ยกไปได้อยู่มื้อแปดสิบบาทได้ว่าคนที่ไปอ่างทอง
ตายเร็ว
เมื่อกี้ข้า
จัก
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ร้อยคุณได้ย้าย
ร้อยซื่อๆก็บ่ได้ด้วยยายเพิ่นเขาก็กิน
อุ๊ย
ถ่ายไม่ต้องคนหรอกจริงเลยทำ
น้ำอ่างเนาะพวกกีฬา
ต้องร้อยกว่าร้อย
อีกเยอะ
เออ
เองอยู่กับเอง
กว่า
เอ๊ะต้องร้อยห้าสิบ
เยอะไง
หืม
แม่ยาย
ข้าก็มีฐานอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บ
ข่อยบ่มีหมองแล้วข่อยก็ยิงเสาข่อยปวดหัวข่อยย่างไปย่าง
บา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 
ไปแล้วไปหา
มา
diamond
บ่มี
จะหาทำไม
spider เหรอ spider spider เออ กินอาหารก่อน
ไปก็ได้ ข้าหิวแล้ว
ฟื้นฟูพลัง
แป๊บข้าขอกินอาหารแป๊บนึง
อุ้ยข้างเขา มีเลือกสองทางซ้ายขวา
เอ้ยรอด้วยแป๊บนึง
iron หนึ่งก้อนหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยว
อยู่ไหนอ๋อ
ซ้ายหรือขวา
ไหนซ้ายหรือขวา เอาทางนี้ดีกว่าเอาขวาดีกว่า
อืม
เอาขวาดีกว่า
คนละร้อย
ได้
ละร้อย
เดี๋ยวปักไฟไปได้
ปากก็เลย
อุ้ยเล็ก
ป้าไม่มีตังค์
เจ้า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 
สองสามวันแล้วบัง
ทางนี้คิดดี
ไม่มีตังค์
นะ
คิดดีเอ้ย
ตังหายไปไหนหมด
อะไร
กับข้าวยังต้องเซ็นเขากินเลยเนี่ย
นะ
ชิบหายแล้ว
อืม
อะไร
จริงป่ะ
เอาจริงๆพูด
เจออะไร
เลือดจะหมด
เรื่องจริงเลยนะ
เอา
เย็บผ้าเขาว่าเขารอสิ้นปีใช่ไหม
อุ้ยตก
เดี๋ยวเรา
เอาเรากลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
ที่เดิมอะไร
อุ้ย
นู่นเราอยู่ข้างบน แล้วตกไปจากข้างบนนู่น
เฮ้ยมันมีทางให้ไปอีกเนี่ย
ก็จะไงสร้างทางขึ้นก่อนเดี๋ยวขุดไม่ได้
เออเนี่ยตรงนี้มีเหล็กเต็มเลย
ขุดสิรอทำไม
ปักท็อตให้หน่อย
เดี๋ยวสิ ไหนทางขึ้นยิ่งทำ วัด ไม่เห็นนะ
เห็นไม่เห็น
ไม่รู้ดิ
ปักท็อตให้ด่วน
โอเค เดี๋ยวดี เรียบร้อย เรียบร้อย
โอเค
อืมหมด ทางตันด้วย
ทางตันแล้ว
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขูดไฟออกไหมเนี่ย
ไม่ต้องเหลือไว้ด้วย เดี๋ยวขุดทานก่อนเดี๋ยวทานหมดทรัพยากรโลก
อ้าว
เองไม่ได้ขุดทานหรอกข้าขุดเอง
อะ เฮ้ยทอง
ไหน
บนหัวค่ะ
ขุดด้วย ขุดเลย
อุ้ยทองอีกแล้ว
ขุดเสร็จแล้วมาเจอกันตรงนี้
อุ้ยทองเต็มเลย
ทองเต็มเลยก็ขุด <gasps> creeper ระเบิดที อุ๊บอืม
โอ้
ทางตันอีกตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
craft stick และ craft torch มา ไป
อุ้ยเดี๋ยวดิยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
ยัง ทองเยอะมาก
โอ้ติดพิษเอ้ยติดติดท้องหิว ท้องหิวเร็วขึ้น
เอ้ยใครขุด เมื่อกี้ใครขุด
กู
อยู่ไหนวะ อ๋อ
มาเร็วตรงนี้ตรงนี้
เอ็งติดเชื้ออะไรอ่ะ
มีให้เลือกบนหรือล่างบนหรือล่าง
เอาไหนล่ะ
ล่างดีกว่าเยอะ
เอาล่างมาก่อนก็ได้
เพราะว่าล่างจะเจอของดี
อุ้ย
โอเค แม่แม่โอ้โหตกใจหมดเลยนี่
ขุดต่อ
เลสโตนยังไม่ต้องขุด
ไหน ขุดเองก็ได้
ทางตัน
ไล่อีกแล้ว
ล่างตัน ส้วมตัน
อยู่ไหนเนี่ยจ๊ะ
เลสโตนค่อยขุดทีหลัง
ไหนเลสโตน โอเคค่อยขุดที่หลัง
ไปทางบน
ต่อไป ก็อุ๊ย
โอ้ยร่วง
ล่วงอะไรอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาดิ
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาทำไมอ่ะ
อ๋อลงมาเอา
มีทางให้ไปอีกเหรอ
มีมีเหล็ก
ไหน โอ้ เหล็กอันเดียวอะไรมากวะ
อันเดียวอันเดียวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณเอง
กูเลย ขี้เกียจเก็บแล้ว
ไม่มีที่คนหินโอเบอร์ไฟ
มึงช่วยขุดไอ้นั่น้
โอ ขุดปุ๊บมีทางทะลุเลย
เอ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยขึ้นมานี่ดิ
ทำไม
เจอของดีด้วย
เหล็ก เราเจอบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้างล่าง
โอ้โหทางมาเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวต่อหินให้ก็ได้ เดี๋ยวต่อทางให้ เดี๋ยวนะ
เนี่ย อุ้ยอ่ะบังกูอีก
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เจ้าใช่ไหมเนี่ย
แล้วแต่
เผื่อไปทำอะไรพวกนี้ได้ ขุดดีกว่า
เรามีเหล็กไม่จำกัดแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs>
อืมหิวอ่ะหิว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  กินก่อน
แล้วก็ไปเจอ
แก็บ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 
คนนั้นน่ะพี่ของไอ้วันนั่นแหละ
เฮ้ยพี่หายตัวไป
หายตู้เลยเหรอเห็นชื่อเองอยู่เลย
อ๋อเห็นแล้ว
เดี๋ยวไปรับก็ได้
มองไม่เอาไปเองก็ได้
เดี๋ยวไปรับแป๊บนึง
โอ้ทางนี้มันมืดจังเลยอ่ะ
เจอกระทางเจอกระทางที่ข้าต่อทางให้เองอะ เอาเองไปไหนอะ
อยู่นี่
โหไปสักไกลเลยอะ
มีทางให้ไปต่อเอ้ยข้างบนนั่นไงอ่ะ
มามาขึ้นมา
ขึ้นมาไม่ได้
จะได้ว่าขุดทางไว้ให้แล้วมันนะ
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวลงมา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 
ว้า
ลงมาลงมา
อยู่ไหนเนี่ย
ก็มาตรงหน้า เร็วๆต้องยิงธนูใส่แล้วใช่ไหมนะ อย่าให้เร็วขึ้นเดี๋ยวลงไม่ได้
อุ๊ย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 อะไรวะ
เดี๋ยว ตรงนี้มันตรงนี้
เอ้า
โอ้ยเหล็กตรงนี้เหล็กเต็มเลยขุดขุดให้หน่อย
ไหน ไหนเหล็ก
เต็มเลยนะโอ้โห
เออ เอ้ยอะไรอะเห็ดเหรอ
เห็ดอย่าไปใช้อย่าไปขุด มันทำอะไรไม่ได้ยกเว้นทำซุปได้ ซุปทำยาก
ต้องใช้ถั่ว
ซุปต้องมีเห็ดแดงด้วยอันนี้เห็ดเทา
ไปต่อครับ
เอ้ยทองข้างบนหัว
หยิบไป
สองอัน ชื่อ
อันนี้เขามีท้องหกอัน
ตรงนี้
อุ้ยอะไรอะเนี่ย
เอ๊ะ
เนี่ย
ลาพิษ ใช้ได้ขุดอะไรขุดก็ได้ ยกเว้นไม้
ต้องการไหม
ก็ยังไม่จำเป็นตอนนี้ เราเจอไดมอนด์อันนี้จำอันนี้เนี่ยลาพิษเมื่อกี้จะจำจำเป็นมาก
แต่ตอนนี้เราต้องการไดมอนด์อย่างแรงครับ
ใช่
อุ้ย
เจอแต่ทองเว้ย
เหล็ก อุ้ยทองขุดปะ
แล้วแต่
เอาก็ได้เพื่อความปลอดภัย
เราจะเราทำสิ โอ้ my god
ถึงไหนแล้วบอกด้วย
โอ้โหทางมันยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ไปเลยใครของชื่อเอง
มีก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ใจดิ ตอนนี้มีเหล็กจำนวนมาก
โอเคหมดละ
เฮ้ย โอ้โหฟิล์มมีไม้ไหม
ทำไม
ไม้หมด
มี
เออขอหน่อย
มีวะ
ไม้จะหมดแล้ว
มีสามอัน
เออมาพอดีเลย เดี๋ยวไม่มีตัวครับ
เอามาอยู่ไหนเนี่ย
เราไปหาไปเปล่าอยู่เฉยๆตรงนี้เดี๋ยววิ่งไปหาเอง มาแล้ว
โยนแล้วนะ
จนเลย
โยนแล้ว
ไม้ไม่ใช่สติ๊ก
อ้าวเหรอ
ไม้เป็นบล็อกอะมีไหม
ไม่มี
งั้นก็เตรียมตัวหยุดการลงถ้ำไปเลย
อยู่ไหนอะ
แต่ฉันก็จะเอาตัวไม่รอด
อ๋อ
ยี่แปดก็อ่ะ
อืมอยากเข้าไปข้างในอีกอ่ะ ทอดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตัน
เอ้ย โอ้ยมองไม่เห็น เห็นละ ขุดตรงนี้ออกไปด้วยเนี่ย ท็อตเนี่ย นี่ด้วย
ไม่ต้องหรอกเหลือไว้เผื่อศัตรูเกิด ไปไปไปเหล็กไม่ขุด ไม่ต้องขุดหรอก
ไม่ เรามีเยอะแล้ว
เยอะแล้ว แถมยังมีเหล็ก
เห็นแล้วก็อยากขุดเลยจริง
ตั้งแต่เนี่ย
ตอนนี้ต้องการทองมากเลยครับ
นี่นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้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 ยังไม่ตันเลย
ถ่านถ่านทำไมเยอะจัง เฮ้ย มี ว้าว
โอ้ย
กินทีแล้วเพื่อน
อุ้ยเจอลาวา
เลสโตน
เจอลาวาต้องมีเพชร
ข้าเจอลาวาทีไรต้องเจอเลสโตนทุกทีอ่ะ
นี่ไงสตูห้าก็เจอ
อืม ไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ น่ากลัว
เรามีน้ำอยู่ไว้ปลอดภัยแล้วแหละ จืบมีน้ำ
เออ อุดอุด เปิดด้วยไฟ จุบจุบโอ้โห
โอ้ยโอ้โหแล้วสโตน
เยอะไปไหนครับ เอาวะ
แต่เราไม่ค่อยมีวงจรใจนะ ขุดทันได้ไหม
ก็ขุดไปเผื่อปะล่ะ
ไปดิเอ้ยแต่มีคนบอกว่ารอบๆลาวาจะมีของดี
ก็มีไง
เราขุดไปละ
เอาดิ